YG โร่แจงอีกครั้งยืนยันความสัมพันธ์โรเซ่BLACKPINK และคังดงวอน YG ออกแถลงการณ์อีกครั้งปฏิเสธข่าวลือการออกเดทระหว่างโรเซ่BLACKPINK และพระเอกคังดงวอน เมื่อช่วงเช้าวันที่ 17 เมษายน YG Entertainment ได้ออกมาแถลงการณ์ตอบโต้ข่าวลือออกเดทระหว่างโรเซ่BLACKPINK และพระเอกชื่อดังคังดงวอน หลังจากที่ทั้งคู่นั้นถูกพบเห็นในภาพถ่ายงานสังสรรค์กลุ่มที่โพสต์โดยอดีตหัวหน้าฝ่ายสังสรรค์ของบลูเบอรี่โดยระบุเอาไว้ว่าเป็นการยากที่จะยืนยันข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัวของศิลปินของเรา แต่ดูเหมือนว่ากระแสข่าวดังกล่าวจะลุกลามบานปลายไปกันใหญ่ โดยมีการคาดเดาต่างๆนานา จนในที่สุด YG Entertainment ก็ต้องออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง และแจ้งข่าวว่าข่าวเด็ดนั้นไม่เป็นความจริง โดยกล่าวว่าก่อนหน้านี้เราแจ้งข่าวไปว่าไม่สามารถยืนยันเรื่องส่วนตัวของศิลปินเกี่ยวกับโรเซ่ แต่เนื่องจากข่าวลือยังคงถูกคาดเดาต่อไป เราจึงจำเป็นต้องชี้แจงอีกครั้ง เราขอชี้แจงว่าข่าวลือการออกเดทที่รายงานในวันนี้เกี่ยวกับโรเซ่BLACKPINK นั้นไม่เป็นความจริง และเราจะขอบคุณมากหากว่าทุกท่านสามารถช่วยกันหลีกเลี่ยง เพื่อไม่ให้ข้อมูลที่แตกต่างจากข้อเท็จจริงถูกเผยแพร่ออกไป